เพื่อนๆหลายคนนะครับชื่นชอบเล่นเกมแนวเล่นกับเพื่อนอยู่แล้ว แล้วก็มองหาเกมที่เป็นบวกผสมแนวผจญภัยเข้าไปด้วยเนี่ยนะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะเพราะว่าคลิปนี้รวบรวมเกมแนวสไตล์ผจญภัยเล่นกับเพื่อนให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันอีกเช่นเคยแล้วก็เป็นเกมที่อัปเดตมาใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนได้ที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมกันเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
But my shirt, cause she mad at me. It's a tragedy. If I'm not rich, then I'm bound to be. Uh, bro, wipe my ass with your salary. Running through your mind, burning calories.
ใครที่เป็นแฟนซีรีส์เรื่อง Game of Thrones แล้วก็มองหา Game of Thrones ที่ภาพกราฟิกสวย แล้วก็ค่อนข้างจะมีความสมจริงอยู่เนี่ยนะครับก็คือสามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Game of Thrones Kingsroad นั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าตัวเกมนี้เป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ที่เป็นแนว Open World นะครับแล้วก็ตัวเกมมีทั้งเนื้อเรื่องระบบการต่อสู้ที่คล้ายๆเกมบน พี ซี เลยนะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเขาทำให้ทั้ง พี ซี แล้วก็บนมือถือสามารถเล่นได้ทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมนี้เนี่ยระบบของตัวเกมเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีเยอะแยะมากมายให้เราได้ไปผจญภัยกันด้วยนะครับเพราะว่าโลกของตัวเกมมีเยอะมากๆมีทั้งการอัปเกรดตัวของตัวละครมีทั้งการผจญภัยไปหาของตามบ้านต่างๆก็ได้แล้วก็คลาสภายในตัวเกมเนี่ยจะมีอยู่สามคลาสให้เราได้เลือกเล่นกันไม่ว่าจะเป็นทั้งอัศวินทหารรับจ้างแล้วก็รวมไปถึงนักฆ่าที่เรานี่ยังสามารถเลือกเล่นได้ตามที่เราต้องการตัวเกมมีระบบเนื้อเรื่องให้เราได้ไปอ่านกันด้วยนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับก็สามารถไปลองเล่นตัวเกมนี้กันได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนว อาร์ พี จี แล้วบวกผสมแนววางแผนกลยุทธ์กันบ้างแล้วก็เป็นเกม พี ซี ที่ลงให้บนมือถือกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Tormentis นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องสร้าง dungeon ของเราเพื่อปกป้องสมบัติก็วางกับดักให้กับผู้เล่นที่จะมาคอยบุก dungeon ของเราตัวเกมนะครับยังสามารถเล่นได้ทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยสามารถไปบุก dungeon ของคนอื่นได้ด้วยนะครับว่า dungeon ของคนอื่นเนี่ยมันมีความโหดขนาดไหนแล้วเกมเนี่ยมันก็มีการซื้อขายตัวของของได้ด้วยนะครับว่าเราเนี่ยจะขายตัวไหนทิ้งแล้วก็เอาเงินไปอัปเกรด dungeon หรือว่าเราเนี่ยจะไปซื้อตัวไหนมาสวมใส่ให้แก่ตัวละครของเราก็ได้เหมือนกันตัวเกมเนี่ยมันก็เป็นเกมที่มีความท้าทายในตัวแล้วก็ตัวเกมยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเหมือนกันแลกเปลี่ยนไอเทมกับคนอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับภาพกราฟิกบนตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นแนว polygon แล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมุมมองมุมสูงนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะพวกเราก็ยังอยู่สำหรับเกมแนวเอาชีวิตรอดจากโลกที่ล่มสลายจากซอมบี้กันอีกเกมนะครับแต่ว่าในเกมนี้นะครับจะเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Dead Impact นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมเอาชีวิตรอดจากโลกที่ล่มสลายจากซอมบี้ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้มากถึง สาม คนเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นการตะลุยแบบ Open World เนาะก็คือเดินหน้าล่าฟาร์มทรัพยากรหาทรัพยากรแล้วก็นำมาอัปเกรดสร้างบ้านของเราแล้วก็รวมไปถึงการอัปเกรดตัวละครของเราให้เราได้เล่นกัน ตัวเกมนะครับมันก็จะมีทั้งการอัปเกรดตัวละครด้วย ตัวเกมก็ยังสามารถ พี วี พี เล่นกับผู้เล่นแล้วก็เล่นกับบอทก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่เอาไว้เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยยังไม่ลงใน store ไทยนะครับมีเฉพาะใน store ต่างประเทศเท่านั้นนะตอนนี้ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่บวกผสมแนว Battle Royale บวกผสมแนว MOBA เข้าไปด้วยนะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า World Eternal Online นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า World Eternal Online เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องลงไปอยู่ใน map แล้วก็ต่อสู้กันจนกว่าเราเนี่ยจะตาย ซึ่งมันก็มีหลากหลายโหมดเลยนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่โหมดที่เป็น Battle Royale ตายครั้งเดียว แล้วก็กลับไปเล่นใหม่ หรือว่าจะเป็นโหมด Team Deathmatch ตายหลาย ๆ ครั้งได้เงี้ยก็มีเหมือนกัน โหมดที่กล่าวมาเนี่ยมันก็มีนอกเหนือจากนั้นเยอะแยะมากมายด้วยนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปลองเล่นกันเองด้วยนะครับ แล้วก็ตัวละครภายในเกมเนี่ยก็มีหลากหลายตัวละครให้เราได้ไปเลือกเล่นกัน แต่แล้วตัวละครก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปด้วย แล้วก็สามารถปรับใช้ปรับรูปแบบได้ตามที่เราต้องการ มีการอัปเกรดตัวละครให้เก่งกว่าชาวบ้านได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นเกมหนึ่งที่เอาไปเล่นสนุกได้ เอาไปเล่นเพลินๆได้นะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้เนี่ย ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับ เกมต่อมาที่รวมหลาย ๆ ระบบเข้าไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างฐานทัพปลูกผักทำฟาร์มเอาชีวิตรอดอย่างเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Stellar Sanctuary นั่นเองนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันด้วย เราเนี่ยจะต้องสร้างฐานทัพอยู่ในดาวแห่งหนึ่ง ซึ่งดาวแห่งนั้นเนี่ยเป็นดาวที่เราไม่รู้จัก เพราะว่าเราเนี่ยตกมาอยู่ในดาวแห่งนี้ เราเนี่ยก็ต้องเอาชีวิตรอดสร้างฐานทัพ แล้วก็เก็บทรัพยากรกับเหล่าเอเลี่ยนด้วยเหมือนกัน ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีอะไรต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแบบพัฒนาอุปกรณ์ต่างๆ มีการ craft ของได้ด้วยนะท่านผู้ชมก็คือค่อนข้างจะเยอะพอสมควรระบบภายในตัวเกม แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการหาทรัพยากรในป่า แล้วก็รวมไปถึงการไปสู้กับเมืองชาวบ้านก็ได้เหมือนกัน ตัวเกมก็จะมีระบบการพัฒนาตัวละครเปิดกาชาปองเอาตัวละครโหดๆมาอยู่ในทีมของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะมีการอัปเกรดตัวละครด้วยเหมือนกันเนาะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เอาไปเล่นสนุกได้ในเรื่องของงานภาพเนี่ยไม่กี่สเปคนะมันจะเป็นแนวลายเส้น ทู ดี เลยนั่นเองนะครับตัวเกมที่มีชื่อว่า ROHAN ทู นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเล่นในทั้ง พี ซี แล้วก็บนมือถือนะครับเกม ROHAN เนี่ยเปิดมานานมากๆนะมันก็มีอะไรอัปเดตเยอะแยะมากมายนะครับมีห้าคลาสตัวละครให้เราได้เลือกเล่น แล้วก็ระบบตัวเกมเนี่ยก็ยังคงเป็นแบบพิมพ์นิยมอยู่ก็คือเล่นตาม quest เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเก็บทรัพยากรต่างๆ ได้ด้วยเหมือนกันนะครับตัวเกมเนี่ยกราฟิกที่มันสวยมากๆ แล้วก็ภารกิจภายในตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายสำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะเป็นอีกเกมหนึ่งที่มีความน่าสนใจ ระดับหนึ่งเลยนะครับเนาะก็ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะ เกมแนว Open World ที่บผสมแนวซอมบี้แล้วก็เป็นเกมใหม่กันบ้างนะครับ อย่างเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Darkest Day นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราเนี่ยจะอยู่ในยุคที่เป็นโลกที่ล่มสลายนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นรูปแบบ Open World เนาะเราเนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้จะเล่นตามใจเราหรือว่าจะเล่นตาม quest ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะตัวเกมเนี่ยมันจะมี quest หลักๆ ก็คือเล่นตาม quest เล่นตามเนื้อเรื่องไปเพื่อหาเก็บของเก็บทรัพยากรภายในตัวเกมนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีอาวุธต่างๆให้เราได้เลือกใช้งานกันขึ้นอยู่กับผู้เล่นว่าจะ loot ของได้เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ตัวเกมหรือว่าตัว map ของเขาเนี่ยมันก็จะปลดล็อกตามด่านตามเลเวลตัวละครด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนกราฟิกภายในตัวเกมเนี่ยต้องบอกเลยว่ากราฟิกค่อนข้างทำออกมาได้ดี พอสมควรตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีระบบสมจริงในเรื่องของการบรรทุกของด้วยนะครับก็คือยิ่งหนักมันก็ยิ่งจะวิ่งช้าลงนั่นเองนะฮะภาพกราฟิกนะครับจะเป็นภาพกราฟิกภาพมองบุคคลที่ สาม แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีโหมดต่างๆที่เพิ่มเติมเข้ามาขึ้นอยู่กับผู้เล่นเนี่ยจะอัพเลเวลไปถึงเท่าไหร่นะครับก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า One Human Mobile นั่นเองนะครับต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกม Open World เอาชีวิตรอดเป็นโลกที่ล่มสลายจากซอมบี้เช่นเดียวกัน แต่ว่าตัวเกมนี้เนี่ยเปิดให้ทางฝั่ง พี ซี ก่อนนะครับซึ่งเปิดให้มันนานมากๆ แล้วก็ตอนนี้ก็ลงมือถือกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักว่าเกมนี้เล่นอย่างไรนะครับตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้อง ไปอยู่ใน map ทำภารกิจทำ quest นะครับเพื่อเอาชีวิตรอดในแต่ละวัน แล้วก็ในการเอาชีวิตรอดเนี่ยเราเนี่ยจะต้อง craft ของ craft item ไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนแล้วก็รวมบ้านเช่นเดียวกันนะครับตัวเกมนะครับมันก็มี quest ต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันด้วยแต่ละ quest ก็จะมีบอสด้วยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมในสไตล์แนวนี้กราฟิกสวยๆแล้วก็ตัวเกมนี้ยังสามารถตกแต่งตัวละครได้ตามที่เราต้องการได้ด้วยนะฮะภาพกราฟิกต้องบอกเลยว่ากินสเปคโคตรๆนะมือถือสเปคต่ำเล่นไม่ได้นะเพราะว่ามันกินสเปคมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้อยู่นะครับก็สามารถลองเล่นเกมนี้ก็ได้ตัวเกมนี้ก็จะมีระบบการหิวอาหารระบบการเยี่ยวด้วยเหมือนกันนะก็ลองเล่นกันดูแล้วกันนะเกม Open World ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Auroria นั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าตัวเกมนี้เคยเปิดให้ทดลองกันนานแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้เปิดให้บริการกันเรียบร้อยในเซิร์ฟเวอร์ไทยตัวเกมเนี่ยเป็นเกม Open World ที่แบบอยู่ในธีมแนวไซไฟอยู่ในธีมแบบแนวอวกาศหน่อยๆที่เราเนี่ยจะต้องลงไปอยู่ในดาวแล้วก็จับตัวของ monster มาเป็นเพื่อนของเราในการต่อสู้กับ monster ได้ด้วยเหมือนกันในโลกของตัวเกมเนี่ยมันมี monster ให้เราได้เลือกจับกันค่อนข้างที่เยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับตัวเกมเนี่ยมันก็ยังสามารถสร้าง item ได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถไปสำรวจในหมู่เกาะต่างๆได้ด้วยเหมือนกันตัวเกมเนี่ยโลกมันใหญ่มากๆ quest ก็เยอะเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เพื่อนก็เยอะเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ เนาะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เอาไปเล่นสนุกได้เล่นเพลินๆได้ตัวเกมก็ยังสามารถ craft item ต่างๆ ได้ตามที่เราต้องการได้ด้วยภาพกราฟิกภายในเกมนี้นะครับต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนมือถือสเปคต่ำเล่นไม่ได้ แล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้ก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลย เจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Abyss of Dungeon นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมธีม Battle Royale อยู่ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะมีสไตล์แบบแนวตะลุย dungeon เข้ามาให้มีความแปลกใหม่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องลงไปตะลุย dungeon หาทรัพยากรเก็บของแล้วก็นำมาขาย ในระหว่างการเก็บของนั้นนะครับเราเนี่ยอาจจะเจอผู้เล่นระหว่างการเล่นได้ด้วยนะครับเราเนี่ยอาจจะต้องต่อสู้กับผู้เล่นเพื่อแย่งชิงของในนั้นด้วย เช่นเดียวกันเกมเนี่ยมันก็จะมีอยู่ หกคลาสตัวละครให้เราได้เลือกเล่นนะครับขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยว่าชื่นชอบคลาสไหน ไม่ว่าจะเป็นนักดาบนักเวท นักธนูรวมไปถึงสาย heal เนี่ยก็มีให้เราได้เลือกเล่นกัน ตัวเกมนะครับยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้มากถึง สาม คนเลย ส่วนในเรื่องของภาพกราฟิกของตัวเกมนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีภาพกราฟิกที่ค่อนข้างสวยนะครับมือถือสเปคต่ำอาจจะ lag อาจจะหน่วงได้ มีระบบการเติมยาใช้ไอเทมต่างๆ ระหว่างการเล่นได้ด้วย เป็นอีกเกมหนึ่งที่เอาไปเล่นสนุกได้เล่นเพลินๆได้เล่นกับเพื่อนได้ ใครที่อยากหา Battle Royale ที่เป็นแนวสไตล์ dungeon อยู่ ไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลย
ก็เป็นไงบ้างสำหรับ สิบ เกมแนวผจญภัยที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะ ก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันนะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม